สถานที่มันกว้างมากนะคะน้องนกรีสอร์ทค่ะ อยากมีใครสักคนนะคะ เก่งๆแบบบริหารและวิศวะแบบเก่งๆมาออกแบบแบบไอเดียทำซุ้มทำทุกสิ่งทุกอย่างทำเป็นแบบเป็นร้านดนตรีร้านอาหาร แล้วคนพักวันประมาณ สองร้อยสามร้อย คนแล้วก็ทัวร์ลงอินเทอร์เน็ตเก่งๆแบบลงเพจลงอะไรดังๆอะค่ะ อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ สองสาม แสน เงิน สองสาม ล้านหาแป๊บเดียวเองนะคะทำร้านอาหารทำอะไรเลยลงแบบ สถานที่เราพร้อมมันเป็นเขาครึ่งลูกเข้ามาแปดร้อยเมตรเข้าจากถนนใหญ่มานะคะแล้วก็ข้ามน้ำมาเป็นของเราหมดฝั่งน้ำฝั่งโน้นก็เป็นของเราเอกเทศเขาจะเปิดเพลงเปิดทุกสิ่งทุกอย่างดนตรีออกมาไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่าของเราดังอยู่คนเดียวอยู่ข้างในที่เรากว้างใหญ่โตเราก็แบบไม่ได้รบกวนใครแล้วคนนอกก็ไม่เข้ามาหาเราได้ รีสอร์ทคนอื่นด้านหน้านะคะเขามีคนละไร่เขาก็จะติดกันเลยคนละสามหลังสี่หลังเขาก็แน่นแน่นแออัดเลยไม่มีวิวของเรานี่ทั้งทุ่งดอกไม้ทั้ง สารพัดไปหมดแล้วค่ะตอนนี้เขาทำพริก <laughs> ให้เขาทำพริกตัวหวานปอเทืองหวานแบบดอกกระจายดอก ดอกไม้อะไรเงี้ยมันก็ตกแต่งทำแบบ ฉิงช้าเยอะนะแล้วก็แบบทำเทนหน่อยอะค่ะ เอาอย่างเงี้ยน้องมาทำสายลงสายลุงทิ้งไว้เงี้ยค่ะ เยอะมาก ถ้าใครแบบคิดว่าอยากบริหารเก่งๆ คุณมาลงทุนทำเกี่ยวกับพวก organize เลยส่วนเราเป็นสถานที่เราสร้างไว้อะ เกือบยี่สิบล้านต้นบน <laughs> เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเงินได้เท่าไรก็มาทุ่มเงินได้เท่าไรทุ่มลงหมดมันก็หายหมดนะคะ ของทุกอย่างก็หายตอนเนี้ย ไม่ได้โทษใครนะคะเพราะว่าสี่ปีเราทิ้งไว้อะทุกคนคนที่มาอยู่อาศัยทุกคนมันเดือดร้อนตั้งแต่โควิดเนาะมันก็ต้องใช้เงินใช้ทองมันก็เอาตู้เย็นเราไปมั่งทีวีเราไปมั่ง พัดลมพัดลมมันเอาไปบ้านยังทุบของเราไปเอาเหล็กไปขายแล้วก็เออ ไดนงไดน้ำไม่มีเลยแต่ตอนนี้เอามาทำใส่หมดแล้วนะคะ วันนี้ก็คือปีที่เราซื้อที่นอนมาลงใหม่ซื้อเตียงลงใหม่แล้วก็ทำระบบน้ำขึ้นมาใหม่ แล้วก็ทาสีบ้านใหม่ แต่ก็ยังไม่มีใครดูแลเลยไม่มีแบบมัน มันอยากหาใครสักคนหนึ่งที่มาดูแลได้แทนเราอย่างเงี้ยเราก็หายากมากนะคนที่เก่งๆนี่น้องมาดูแลก็ ปล่อยรกอีกแล้วค่ะคือเขาไม่ได้ทำตลอดคือการทำรีสอร์ทนะคะทิ้งไม่ได้นะคะคือต้องอยู่แล้วก็มีคนงานสักสามสี่คนคอยแบบ คอย ตัดหญ้าคอยเก็บกวาดคอยดูทุกอย่างแล้วก็คอยเฝ้าอย่าของแบบมันก็ยังไม่มีคนมาขโมยมาอะไรหรอกค่ะ แต่มันต้องมีคนมาอยู่ทำผักทำโวโดคาโดทำเก็บผลไม้ขนุนแบบทุกอย่างมันมีเยอะคนชาวอ่ะเขาอยากได้เขารู้รีสอร์ทไม่มีคนอยู่เขาก็มาเก็บกันนะคะน้อยหนาเออโลละแปดสิบบาทนะคะมียี่สิบกว่าต้นนะคะ เขาก็มาเก็บกันใครอยากได้อะไรเขาก็มาเอากันมาไฟเอาดกจนแบบไม่มีที่ประมาณสักสองสามร้อยโลได้นะคะเขาก็มาเอากันไปหมดแล้วค่ะมาที่ไม่มีเลยเกลี้ยงเลยค่ะอ่า ตอนนี้เอาพี่ชายเข้ามาเฝ้า ให้มาเฝ้าคอยดูเพราะว่า คอยเก็บไปไปไปทำบุญค่ะเราก็ชมพู่ก็เอารถมาขนได้เลยนะสองคันรถเลยนะชมพู่นี่ลูกดกมากแบบเยอะมากตัดทิ้งหมดค่ะมันไม่มีคนดูแล อยากมีใครสักคนเนาะอีผิงอยู่คนเดียวอะค่ะตัวคนเดียว ตัวคนเดียวตัวคนเดียวทุกสิ่งทุกอย่างทำทุกอย่างทำเยอะ จนแบบ หยุดแล้วนะคะเมื่อก่อนทำ รีสอร์ททำ organize วันละห้างานงานแต่งงานทุกอย่างแบบจัดหมดเลยค่ะแล้วก็ทำโต๊ะจีนมาละสองร้อยสามร้อยโต๊ะรถแบบกี่คันกี่คันไม่ได้นอนอ่ะชีวิตมันมันเลยเวลาที่เราลุยงานแล้วค่ะเราคิดได้นะเราคิดทัวร์เราคิดได้หมดเลย เราคิดทั้งเอารถแห่ทำทัวร์ทำเต็นท์เราคิดได้หมดวางแผนตลาดให้ได้หมดเป็นอย่างทุกอย่างที่เราผ่านมาประสบการณ์แต่ว่า จะให้เรามาคอยมาอดนอนแล้วมาแบบเล็บมันสวยขนาดนี้แล้วเนาะจะให้เรามาปลูกต้นไม้อีกเราก็ไม่เอาแล้วค่ะอยากมีใครสักคนหนึ่ง อยากมีใครสักคน ใครก็ได้ ใครก็ได้ เนาะเนาะ <laughs> แอบแซวแอบแซวเรานะอย่าแอบแซวเรานะคะอย่าแอบแซวเรานะคะ แอบแซวเราค่ะ ไอผิงวันนี้เอารถคันใหญ่มานะคะเนี่ยวันนี้เอารถแวนมาค่ะ เพราะว่าเปิดประทุนเข้าไม่ได้นะคะทางด้านหน้าตอนนี้หน้าฝนมันจะเข้าไม่ได้ทางเพราะเปิดประทุนมันจะต่ำมากเลยเพราะสปอร์ตคันนั้นต่ำวันนั้นไปเที่ยวมากระแทกปังปังโอ้โห เออแบบสงสารเขาเนาะหงขาวอันนี้รถใหญ่มา โอเคไปเก็บผลไม้ต่อแล้วนะคะเดี๋ยวคุยกันค่ะสนใจทักมาเลยนะ